สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเรื่องราวดีๆของอาคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นศัลยแพทย์กระดูกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญตัวท่านนี่ไม่เคยเชื่อในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นก็คือว่า วันหนึ่งนะครับ คุณหมอคนนี้ตื่นมาด้วยอาการเขาเรียกว่า เขาเรียก มีภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกตินะฮะก็ ตัวท่านนี่ไม่สามารถลุกขึ้นมาจากเตียงได้ แล้วก็แต่งตัวเองก็ไม่ได้ ทำไม่ได้แม้แต่กระทั่งจะชงกาแฟสักแก้วหนึ่งนะครับ ติดกระดุมก็ไม่ได้ แล้วก็กำมือไม่ได้นะฮะ เขารู้สึก แย่มากเลยนะครับ และเป็นการยากที่เขาจะเข้าไปที่ไปที่ห้องน้ำนะฮะ เป็นเวลากว่า สิบสาม เดือน เขาพยายามหาคุณหมอมาตลอด แล้วก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น หาหมอเก่งๆ ทุกทางนะครับ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือใช้ยา ที่แรงที่สุด ล้างลำไส้ แล้วก็ ไอ วี treatment นะครับ แล้วก็เปลี่ยนการกินนะฮะ ลดกลูเตน ลดน้ำตาล แล้วก็ลดแอลกอฮอล์นะครับ ใช้ สารอาหารให้มากขึ้นนะฮะ สิ่งต่างๆก็ดูเหมือนจะ ไม่ work นะครับ ทำอย่างไรก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ในฐานะเขาเป็นศัลยแพทย์กระดูกนะครับ เราก็เล่น บาสเกตบอลนะครับ จนกระทั่งอายุ สามสิบห้า นะฮะ เขามีความมีฟาร์มปศุสัตว์เป็นของตัวเองตั้งแต่อายุ เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีนะฮะ เขามีความรู้สึกว่าเขามีความสุขในชีวิต แล้วก็ทำให้ตัวเขาเองยุ่งตลอด เขายุ่งตลอดนะฮะ โดยการ เขาเรียกว่าทำงานเกี่ยวกับศัลยแพทย์กระดูก แล้วก็ แล้วก็มีบริษัทก็คือทำงานให้กับบริษัท ยาที่เกี่ยวกับ นักกีฬานะครับ แต่หลังจาก สิบสาม เดือนที่เขาทำอะไรไม่ได้นะ เขารู้สึกหดหู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปต่อได้หรือเปล่า และไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนดีนะฮะ เมื่ออาเซียเข้ามาในชีวิตของเขา ด้วยตัวเขาเป็นหมอนะครับ เขาค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า skeptical นะครับ ก็คือเหมือนกับไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างจะปฏิเสธอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ แต่วันนี้เขาบอกกับตัวเองว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ผลข้างเคียงของยา ซึ่งที่เขากินมา มันทำความเสียหายให้เขากับร่างกายของเขามากกว่านั้น สิ่งหนึ่งที่อาเซียดึงดูดความสนใจของเขา มันไม่มีสารพิษ ไม่มีอันตราย แม้แต่นิดเดียว แล้วก็เป็นธรรมชาตินะฮะ เป็นธรรมชาติ เขาบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียครับ เขาได้ผลลัพธ์ในอาทิตย์แรก อาการปวดต่างๆนะครับ หายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้น สอง สัปดาห์ ความหดหู่ของเขาก็เริ่มดีขึ้น หลังจากนั้น สาม สัปดาห์ เขาสามารถกำมือได้ ในรอบ สิบสี่ ปี เอ้ย สิบสี่ เดือน ที่เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เขาสามารถกลับมาทำธุรกิจของเขาได้เหมือนเดิม เขาหลับตลอดทั้งคืน ซึ่งตอนที่เขายังไม่มีอาเซียเข้ามา เขาไม่สามารถหลับตลอดทั้งคืน เขาต้องเดินเข้าห้องน้ำวัน อ่า ครั้ง อ่า คืนละหลายๆรอบ ตอนนี้เขาไม่ต้องรับประทานยามาเป็นเวลา สิบห้า ปี เอ้ย สิบห้า เดือนครับ เขาปลดยาทั้งหมด แม้แต่ยาบางตัวนะฮะ ซึ่งเขาได้ใช้มาเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว เรื่องของ อ่า น้ำตาลสูง แล้วก็ยูริกสูง อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เขาไม่ต้องใช้ ซี แพป นะฮะ ก็คือเป็น เป็น อ่า เขาเรียกว่าเป็นเครื่องช่วยตัวหนึ่งสำหรับเวลาคน อ่า จะไม่ให้นอนกรนนะครับ ตอนนี้เขานอนโดยไม่ต้องใช้ ซี แพป แล้วก็ ก็ไม่กรนด้วยนะฮะ ตลอดทั้งคืน เขาสามารถช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงหลายพันชีวิต ให้ได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจากอาเซียนะครับ ในปีแรกเลยนะฮะ เขาคือ top five นะฮะ หนึ่งในห้า ของคนที่เขาเรียกว่าแชร์เทคโนโลยีตัวนี้ให้กับโลกนะครับ เขารู้สึกมั่นใจมากที่จะแชร์สิ่งนี้หรือเผยแพร่สิ่งนี้ให้กับคนอื่น เพราะเขารู้ว่า นี่คือนวัตกรรมอันดับหนึ่งทางด้าน อ่า medical นะครับ ก็คือทางด้านยานะครับ ของเราไม่ได้เป็นยานะฮะ ทางด้านการกีฬา ทางด้านสุขภาพ และยังช่วยชะลอวัยอีกนะครับ จากตัวเขาเองนะครับ เขาไม่มีรายได้มาเป็นเวลา สาม ปี ซึ่งแน่นอนนะฮะ สอง ปีคือการ อ่า เขาเรียกว่าเขาขายธุรกิจของเขานะครับ แล้วก็ สิบสาม เดือนที่เขามีอาการป่วย แล้วก็พยายามรักษาตัวเองนะฮะ ในการทำธุรกิจที่อาเซีย ทำให้สุขภาพเขากลับคืนมา และความมั่งคั่งก็กลับคืนมาสู่เขาตลอดกาลเขาเปลี่ยนแปลงหลายชีวิต เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่ skeptical นะครับ ก็คือไม่ยอมรับอะไรง่ายๆนะฮะ และเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เป็นเวลากว่าปี และเขาบอกกับตัวเองว่านี่คือสิ่งที่เขาเลือกให้กับชีวิตเขา และมันคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา Lelan Duyck ครับ เท็กซัส โอคลาโฮมานะฮะ เป็น Triple Diamond ในปีแรกนะครับ ที่เขาทำธุรกิจของอาเซีย ตอนนี้เขาอายุ หกสิบห้า ปี สองพันสิบแปด นะฮะ และเขาสามารถกลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิม เขาขอบคุณ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา และมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเหมือนกัน ก่อนอื่นต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์อาเซียไม่ใช่ยา มันไม่สามารถวินิจฉัยรักษาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหรือมีผลกับยา สิ่งหนึ่งที่อาเซียทำได้ก็คือทำให้เซลล์ของคุณมีสุขภาพดี และร่างกายของคุณก็จะสุขภาพดีตามครับ ขอบคุณครับ